สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ เขื่อน แก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้กลับบ้านมา ช่วงเทศกาลสงกรานต์วันหยุดยาว นะครับ ก็ มาเจอสิ่งดีๆครับ นั่นคือ สายฝนเย็นฉ่ำ ตกมาอย่างนี้ กว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่ได้ตกหนักนะครับ ตก โปรยๆปลายๆ เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับ ภูเขาและก็ต้นไม้อ่างเก็บน้ำบริเวณเขื่อนแก่งกระจานแห่งนี้ นะครับ แล้วก็ นู่นครับ เขตเมืองเขตที่ราบ ไร้เงาฝน ท้องฟ้าแจ่มใส สว่างโล่เลยครับ นู่น อันนี้ คือเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ แก่งกระจานนะครับ เป็นโรงไฟฟ้า ที่ เขื่อนปล่อยน้ำลงไปสู่แม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็ ใช้แรงดันน้ำในการปั่นกังหันผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ส่งไป ใช้แถบ จังหวัดเพชรบุรี แถบชะอำ อำเภอหัวหิน นะครับ ไปดูบรรยากาศครับ ครับ เมฆหมอก ห้อยอิงบนภูเขาครับ กลางฤดูร้อน เดือนเมษายน นี่ฮะ บรรยากาศ สดชื่นครับ จริงๆวันนี้กะว่าจะมาหา สถานที่กางเต็นท์ครับ อยากนอนเต็นท์สักวัน แต่ว่าดูแล้ว เฉยแฉะแน่นอนครับ เลยเปลี่ยนแผนดีกว่าครับ